PALIN HOUSE ตอบโจทย์คนทันสมัยเช่นคุณ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้กันอยู่นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ WanwarinChannel ค่ะ และคลิปนี้นะคะพี่อุ้มอยากจะนำเสนอมากๆเลย เพราะว่าเป็นคลิปที่เป็นโครงการใหม่นะคะ และเป็นโครงการที่ไม่เหมือนใครด้วยค่ะ นั่นคือโครงการที่มีชื่อว่า PALIN HOUSE นั่นเองค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ทำเพียงแค่ เจ็ด หลังเท่านั้นค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นครึ่ง เล่นระดับทันสมัย สไตล์บ้านพักตากอากาศค่ะ แล้วก็ใน เจ็ด หลังนี้นะคะ จะมีพื้นที่ที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเนื้อที่ใช้สอยเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรเนี่ยสำหรับคนที่ชอบที่แบบว่าเข้าไปแล้วฉันได้ใช้สอยพื้นที่เนี่ยเต็มพื้นที่ไปเลยนะคะ อ่า นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ ใน ในตัว ตัวบ้านหนึ่งหลังนะคะ จะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถค่ะ เนื้อที่ดินเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบห้าถึงหกสิบแปด ตารางวาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ราคาเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมาก่อนก็ได้พื้นที่ที่ใหญ่กว่า หรือว่าใน ในทำเลที่เราต้องการอ่ะก่อนคนอื่นนะคะ ซึ่งเราแบ่งเป็น สอง โซนค่ะ โซนด้านหน้าที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ ที่พี่อุ้มสาดกล้องไปมานั่นก็คือว่าจะมีอยู่แค่ สาม แปลงเท่านั้นนะคะ ใน สาม แปลงนี้จะติดถนนด้านหน้ากว้าง แปด เมตร อยู่ด้านหลังของทุ่งทานตะวันนั่นเองค่ะ ส่วน สี่ แปลงด้านหลังนะคะ จะติดถนนภายในโครงการนะคะ ในจุดที่พี่อุ้มกำลังถ่ายวิดีโออยู่ตรงนี้ค่ะ คือตรงนี้คือเราสามารถจอดรถได้เลย เข้ามาปุ๊บก็จัดจอดรถเข้าไปได้เลยนะคะ ในตัวบ้านเนี่ยกำลัง กำลังก่อสร้างกันอยู่นะคะ ใกล้เสร็จละ และบ้านหลังนี้ก็มีลูกค้าซื้อแล้วนะคะ ก็เขามา มาจองแล้วก็มาดูในการก่อสร้างตลอดเลยค่ะ ซึ่งเราก็ใกล้จะเสร็จละนะคะ เตรียมส่งมอบอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นอีกเจ็ดหลังที่เหลือเนี่ยนะคะ ก็โทษค่ะ อีกหกหลังที่เหลือเนี่ยก็ ก็สามารถจับจองได้เลยนะคะ เพราะเราจะทำแบบนี้ค่ะ เป็นแบบบ้านตัวอย่างที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะอ่า เราไปดูกันนะคะ มีฟรีอะไรบ้างนะคะ ในราคา สามล้านสามแสนเก้าหมื่น เนี่ย ก็จะฟรีค่าธรรมเนียมการโอนนะคะ ถังน้ำขนาด สองพัน ลิตรค่ะ ปั๊มน้ำอัตโนมัติ มิเตอร์น้ำประปา มิเตอร์ไฟฟ้า พัดลมดูดอากาศห้องน้ำ เคาน์เตอร์ครัว ชุดซิงค์ครัวนะคะ ติดบัวพื้นบ้านบริเวณห้องโถงและห้องนอน และก็ห้องครัวด้วยค่ะ ระบบกำจัดปลวกอันนี้สำคัญนะคะ เราแถมให้ด้วย และช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดยังไม่มั่นใจค่ะว่า เอ๊ะ อย่างเราเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่สามารถกู้ซื้อบ้านหลังนี้ได้หรือเปล่านะ อะไรเงี้ยนะคะ ทางวันวรินทร์บ้านและที่ดินเราก็บริการยื่นสินเชื่อธนาคารให้กับคุณฟรีนะคะ แบบแปลนบ้านพร้อมขออนุญาตเนี่ยเราก็เตรียมไว้ให้เลยนะคะ คุมงานโดยวิศวกรและสถาปนิกที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีค่ะ และที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้ สร้างด้วยอิฐแดงทั้งหลังเลยนะคะสำหรับท่านที่ชอบอ่าสาวกอิฐแดงกันนี่นะคะ เพราะเราต้องการความมั่นคงแข็งแรงใช่ไหมคะแล้วแบบบ้านนี่มันทันสมัยจริงๆค่ะ หลายคนนะคะที่เข้ามาชมที่นี่ก็บอกว่าเออความโดดเด่นของที่นี่คือแบบบ้านที่สวยงามและการตกแต่งที่สวยงามด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าอย่างไรนะคะถ้าสนใจบ้านหลังนี้แล้วก็พี่อุ้มก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะเข้ามาชมโครงการได้นะคะซึ่งเรามีเพียงแค่เจ็ดหลังสำหรับการเดินทางนะคะก็คือเราเริ่มต้นจากสี่แยกวนารมนั่นเองนะคะหรือว่าสี่แยกบิ๊กซีค่ะตรงมานะคะขับผ่านโตโยต้าดีเยี่ยมที่อยู่ทางด้านขวามือเนาะขับตรงมาอีกค่ะผ่านปตท.บ้านด้ามพล้านะคะ เลยบ้านน้ำพล้ามาแค่น่าจะประมาณแค่สาม สามร้อยเมตรนะสามร้อยเมตรถึงสี่ร้อยเมตรเนี่ยสังเกตด้านซ้ายมือของคุณจะเป็นทุ่งทานตะวันนะคะ ผ่านทุ่งทานตะวันเราก็เลี้ยวซ้ายตรงที่เขาเขียนว่าซอยร้านลาบกาฬสินธุ์นะคะก็เลี้ยวเข้าไปนะคะพอเลี้ยวเข้าไปเสร็จปุ๊บด้านหลังของทุ่งทานตะวันนั่นเองค่ะเราก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะคะจะมีถนนเห็นชัดเจนอยู่ค่ะสังเกตได้ง่ายๆก็คือจะมีบ้านคนหลังใหญ่ๆกำลังสร้างขึ้นมาเยอะแยะมากมายค่ะและหนึ่งในนั้นคือโครงการปาลินเฮ้าส์ของเรานั่นเองนะคะจริงๆเข้าออกได้หลายทางมากเลยค่ะเดี๋ยวจะแชร์พิกัดไว้ในส่วนที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ด้วยนะคะสามารถเข้าไปชมโครงการของเราได้นะคะจับจองกันไว้ก่อนค่ะและอย่าลืมนะคะติดต่อกับเราค่ะ Wanwarin บ้านและที่ดินนะคะเราดูแลคุณทุกจังหวะของการมีบ้านค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah.